ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต่อย Channel นะครับ ก็ได้เดินทางมาตามต่อขอโชคลาภกับ พ่อปู่ขุนศรีนะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้ว เข้าที่เลขธูปนะครับ ซึ่งมี ชาวบ้านมาจุดขอนะครับ ซึ่งบังเอิญมันเป็นเหตุบังเอิญนะครับ ที่มาพอเพิ่น ที่แรกผมก็ว่าสิจุดเลขธูปแต่ พ่อ มีชาวบ้านเพิ่นมาจุดนะครับ ผมก็เลยเอาเลขธูปของชาวบ้านเลยนะครับ เลขธูปที่จุดได้ก็คือหนึ่งหกเจ็ดนะครับ นะครับหกกับเก้านะครับพี่น้องกันหรือตัวเดียวกันนะครับถ้าตีลังกาก็ถือว่าเขาสองโตนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวงวดนี้ผมกับป้าต้อยพาท่านผู้ชมนะครับนำของมากราบไหว้นะครับ พร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อมานะครับขอเพิงบุญบารมีเพิ่นคือเก่านะครับ ขอโชคขอลาภงวดนี้นะครับ ก็จะจุดธูปนะครับ จุดธูปเสี่ยงทาย ก็จะมอบกล่องธูปให้ท่านหยิบให้ก่อนนะครับ วันนี้มางวดวันที่นะครับสิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ไปเข้าไปด้านในนำกันนะครับท่านผู้ชมไปเตรียมสิ่งของไปสักการะกราบไหว้เพิ่นนะครับโอเคครับ พ่อปู่ขุนศรีนะครับศาลท่านอยู่ตรงโน้นนะครับ วันนี้ผมก็มา รถปิกอัพผมเหมือนเดิมนะครับ ห้าหนึ่งห้าสามนะครับ ป้าต่อยก็กำลังเปิดกล้องเดินมาพอดีครับ
ถือซอยกันเด้อ
เดี๋ยวจะได้ไปถือตะกร้าซอยป้าต่อยนะครับ
มาวินถือไหนล่ะ
นี่ครับ
ให้แต่ผู้เดียวถือไว้ล่ะเนาะ เอากล้องก็คือมั่วแต่
ให้ถือหลายจน ตำลงตำลงโดยเยอะต่อยให้ถือตะของหนักๆเลย
หน่อยลงแล้ว
นะสีซอยถือ
เรื่องแดดเรื่องน้ำเนาะ
อืม
เอาค่ะท่านผู้ชม
ไป นะครับท่านผู้ชม
มาขอโชคขอลาภมาขอต่อ
เดี๋ยวเข้าไปด้านในนะครับ อุ้ยลมลมกระโชกมากเลยเจ๊ต่อย เออ
นี่เหมือนเสียงอย่างรถเข้ามาจ้า
นี่ เดินเข้ามาได้ยิน
แสดงว่าปู่เพิ่นรับรู้แล้วนะคะว่า
ได้ยินเสียง นะครับ เสียงกิ่งไม้กระทบกับหลังคาศาลปูนะครับเพราะว่า บ่หันบ่มีลมเนาะเจ๊ต่อย
แม่นเมื่อกี้บ่มีลม
นี่พอทั้งกล้องเดินเข้ามาลมก็โชกเข้ามาเลยครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมก็บ่แม่นรอย เพิ่นมาใหม่ๆอยู่บ่มีคำหมากคำพูใหม่ๆอยู่นั่น
อืม
อาจสิเป็นมื้อเช้านี้ก็ได้
นี่ครับ มีคำหมาคำพูชาวบ้านเพิ่นมากราบไหว้นะครับ
งวดที่แล้วมาวินเห็นเลขขึ้นบ่
เห็นขึ้นแต่ว่าอืมจำบ่ได้
เข้าหรือบ่เข้าก็บ่รู้เนาะ
แต่ว่าเขาอยู่เลขถูกเลยยายต่อย
อุ๊ย นี่วินบ่แม่นเพิ่นได้
ฮะ
งวดที่แล้วเรามาบ่มีช้างเดะน่ะ
โอ้นั่นบ่สร้างตัวไม้นั่นบ่สองโตบ่
เออ แม่น แม่น
อุ้ยแสดงว่าเขาได้โชคชาวบ้านได้โชคได้ลาภด้วยนี่
อืม
เพิ่นเอาสร้างมาถวายนี่นี่ตัวหนึงเนาะ
แม่นนี่ตัวหนึ่ง
นี่ครับท่านผู้ชม
ช้างสองตัวนะคะท่านผู้ชม ช้างสองเชือกบ่เขาเอิ้น อืม นี่นะคะ นำมาถวายใหม่ๆงวดที่แล้วเรามามันเราบ่เห็นเลยเนาะเฮ็ดจั่งใด บ่แน่ใจเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นช้าง สองเชือกใหม่ๆนี่เนาะค่ะเลขขึ้น บ่แน่เดะอาจจะเป็นเลขควายก็ได้ตัวแดงจึ่งครึ่งเลย แปดเจ็ดสองเนาะค่ะเนาะ แปดเจ็ดสองอีกด้านนี้ก็นี่นะคะพ่อปู่ขุนศรี
ตรงนี้เป็นเลขที่อยู่
นะคะ
หน้าศาลอยู่หน้า
เจ็ดหกสาม
ตัวอยู่ข้อสองคนนะครับแปดเจ็ดสองแล้วก็
ตัวแดงจึ่งครึ่งเลย
เจ็ดหกสามนะครับ
อืม
พ่อปู่ขุนศรีนะครับ ไปนะครับจะได้เตรียม
แต่ว่าได้ยินแต่ว่าเพิ่นถูกว่าอันถูกรางวัลใหญ่บ่เพิ่นมาเฮ็ดศาลให้ เนาะ
แมน เป็นคือบ่เฮ็ดใหญ่ๆกว่านี้
เออเพิ่นคือบ่เฮ็ดใหญ่ๆที่
เฮ้ยโอ้ยถนนแคบเฮ็ดใหญ่บ่ได้
อ๋อเฮ็ดมีหม้องนั่งหม้องเซาซื่อ
เออเฮ็ดเพราะว่า
เออมันก็กินพื้นที่ถนน
เพิ่นก็ มันมันมันจำกัด ก็เฮ็ดได้ประมาณส่ำนี้
อืม
เพราะว่าบริเวณนี้ก็เป็นถนนรอบรอบบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับ ถนนก็เป็นถนนถนนใหญ่นะครับ ก็เฮ็ดไปใหญ่บ่ได้
พอเพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็มาเฮ็ดศาลใหม่ขึ้นนะคะ
อืม แต่ว่าก็ยังบ่ทันมีรูปปั้นเนาะยายต่อย
ศาล บ่บ่มีรูปปั้น
อืม นะครับท่านผู้ชม
แต่ว่ามีแต่เศียรพระ
ไปนะครับเดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนของเซ่นไหว้ปู่ท่านก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับ ครับก็สวัสดีอีกรอบนะครับเอฟซีทุกท่านทั้งสองช่องเลยนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี ช่องมาวิน Channel แล้วก็ต่อไปอ้นเซนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ
วันนี้ก็จะจุด เอาแต่เลขธูปกับพ่อเราที่ไป
เลขธูปอ่ะ
อืม
แล้วก็เลขธูปก็เอาไปให้ปู่
นะครับ
เฮ็ดให้เลยนะ
จะขอเลขธูปอย่างเดียวนอกนั้นก็ดูตามจุดต่างๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยว เอ่อมันจะได้เลขหลายตัวนะครับท่านผู้ชมเอาเลขธูปอย่างเดียวเลยนะครับ สาธุให้ปู่ ปู่เอ้ยอธิษฐาน ขอปู่เด้อมื้อนี้ขอโชคขอลาภเด้อปู่เอ้ยให้หยิบเลขตัวนี้ละ เลขธูปที่ลูกหลานสิเสี่ยงทายในมื้อนี้เด้อปู่เด้อ ให้ไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด้อปู่เด้อ ไปกองสลากใส่หูแก้วตาทิพย์ซองเบิ่งเด้อปู่ ว่า เจ้าหน้าที่ทางกองสลากเขาสิหยิบ เลขรางวัลที่หนึ่งออกมาตัวใดแน่เอาเลขท้ายสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ สาธุ
ฝนตกเซาไหมบ่เนาะ
อากาศเย็นดีกว่านี้ครับ ที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่โล่งแจ้งหน่อยนะครับ ลมโชก
บ่มียุง
เย็นสบายนะครับ
แต่ว่าก็สิอยู่ติดถนนใหญ่เนาะ ติดถนนใหญ่ก็สิได้ยินเสียงรถแล่น ผ่านไปผ่านมา แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศดีมีลม
เลี้ยวหาเห็ดเห็นเห็นต้นเห็นเห็นต้นย่าง
เนาะ อ๋อ
ถ้ามีเห็ดละโงกออกเพราะว่าเห็ดละโงกชอบออกตามนะครับ
อืม
เหงาต้นย่างนะครับ มาหาเลขตั้งสิหาเห็ด
อืม
เฮ้ยเจ้านี่
เออ เอฟ ซี เพิ่นว่าอยู่นั่นนามาวินคือบ่ปลูกต้นยาง
อืม ปลูก
แล้วก็เอาเชื้อเห็ดระโงกไปใส่ว่าซั้น
ปลูกไว้น้ำท่วมตายเบิดเดียวอยู่
บ่กี่ต้น
สองสามต้นเนาะครับ ผมก็เลยเอาไม้ยูคาไปปลูกเลยเยอะ
หลังจากถ่ายคลิปแล้วสิบ่ได้ไปตัดหญ้าให้งัวบ่
อืม ก็ไป ไปตัดเพราะว่ามื้อเช้า มื้อเช้าก็ตัดแหน่บ่หลายแล้วบัดทีนี้ฝนมันรินไปปล่อยหญ้าเปียก ก็ก็ต้องรอให้ มันแห้งจักหน่อยจั่งไปตัดนะครับ ก็สิแม่นถ่ายคลิปแล้วนะครับ ผมก็สิได้ไปหาหญ้างัวอีก เรียกว่าทาสงัว
ทาสทาสงัว
อ่าบ่เป็นหยังเนาะครับ
เลี้ยงเขาแล้วก็คิดนำเนาะค่ะ
เออเลี้ยงโตนเขาเลี้ยงเขาแล้วก็ต้องหาอาหารให้เขากิน
พอมีหมู่เว้าอยู่เดะล่ะ
อืมนะครับ
ไปสวนก็ได้
มันก็เป็นวิถีชีวิตเนาะครับแต่ แต่พ่อแต่แม่แต่กี้เพิ่นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับก็ ไปตาม บทบาทชีวิต กับกาลเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับไปนะครับ เรามาบอกกล่าวนะครับ ปู่ท่านก่อนนะครับ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อ อ่าพ่อปู่ขุนศรีมื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้นำดอกไม้ธูปเทียนผลไม้มาถวาย ให้กับปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ พร้อมด้วยเจ้าที่เจ้าทานที่ สิงสถิตณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานทั้งสองช่องก็มาหาแนวทางมาขอโชคขอลาภมาขอเลขเด็ดแล้วเว้าตรงๆเนาะปู่เนาะ มาหาเลขเด็ดนะฮะเป็นสะพานบุญเชื่อมไปครับ เอฟ ซี ทั่วโลก ที่เพิ่นกำลังรอชมรอติดตามอยู่ในขณะนี้ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเด้อปู่เด้อให้เพิ่นได้มีเงินมีทอง ให้เพิ่นได้เบิดหนี้เบิดสิน เอ่อเพิ่นก็สิได้มีเงินมาซอยบูรณะสร้างศาลปู่หรือปู่อยากได้รูปปั้นเด้อปู่เด้อปู่อยากได้รูปปั้นปู่ก็ให้ โชคแม่นๆเด้อปู่สามโตเน้นๆเลยเอาให้แตกปังปัง ปังปังโลด เอ่อลูกก็สิขออธิษฐานเลขธูปมื้อนี้ให้ปู่หยิบให้ ว่าปู่สิให้โตใดเห็นโตใดเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวด วันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ล่ะปู่ ให้ปู่หยิบออกมาให้ อันหนึ่งมันสิมีเลขสามโตอยู่ในหั้นล่ะปู่ปู่หยิบออกมาโลดเด้อปู่เด้อ เออคันได้ได้รูปปั้นเด้อปู่ สาธุสาธุสาธุ เสียงกาฮ้อง
กา
คือจั่งปู่เพิ่นรับรู้เนาะ สาธุ
แมวตัวนี้นิ่งๆๆๆ
สาธุ
เลขธูป มาวินเดี๋ยวให้มาวินขอเลขธูป
สาธุ อธิษฐานบอกปู่แล้วเด้อปู่เอ้ยบัดนี้ก็หยิบมาให้ลูกให้หลานเด้อปู่เอ้ยสาธุ
คือออกง่ายแท้
อู้แสดงว่าเพิ่นได้แล้วเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นจั่งฟ้าวหยิบออกมาให้
เดี๋ยวป้าต้อยสิจุดเลยเนาะค่ะเนาะ รวยรวยรวยว่าซั่น
อืม
เลขธูปรวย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 แท้
สาธุ ฝนตกนะครับ เวลาฝนตกนี่ลมคงสิสาดฝน
อืม
เข้ามาในนี้นะครับ พัดฝนเข้ามาในสาดแล้วกัน เอ่อ ของละเกียมาผมเห็นลมละเกะละกะอยู่นะครับ เพราะว่า ลมนะครับ
บ่มีตัวบังฝน
เออ
นี่เนาะค่ะ โอ้ยเฮ้ยเห็นอยู่ในเลขธูปเด้อปู่เด้อสาธุ ขึ้นสามตัวตรงๆเลยเด้อนี่อยู่ในนี่ล่ะ
นี่ก่อน
เลขธูปซุ่ม โอ้เสียงนกนึกว่าเสียงอีหยัง
อืม
นึกว่าเสียงอีหยังอื้ออื้ออื้อนึกว่าคนหัวเราะ นึกว่าเสียงคนเด้อเมื่อกี้
ในขณะที่รอเลขธูปนะท่านผู้ชม เมื่อกี้นี่ต่อย ว่านี่เหลียวไปเห็นจอมปลวกน้อยๆยัน เห็นปะ
เออเห็นอยู่ขาวๆนั่นบ่
จอมปลวกว่าแม่น แสดงมี
เอ้า
มีคนห้อยห้อยคนมาลูบแป้ง ขอเลขเด็ด
เออ
นะครับท่านผู้ชม
เอ้า อยู่จอมปลวก
ผมเหลียวไปเห็นตรง
เพิ่นมาลูบแป้ง แสดงว่าใหม่ๆอยู่เด่นเนาะ แม่นบ่
คงประมาณ บ่ฮู้คือกันเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆก่อนนะครับท่านผู้ชม เออ
อื
เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆนะครับ
ม
ว่ามีตัวเลขขึ้นไหมครับ
ค่ะ มาวินเห็นจอมปลวกเพิ่นมาลูบแป้งขอเลขเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูเลขธูปเนาะ ไปนะครับท่านผู้ชมโอเคครับ
ไปค่ะ
ไปนะครับ เลขธูป ยังไม่ไม่หมดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูเลขธูปนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดู
เลขให้เพิ่นเบิดก็ได้
ตรง จอมปลวกเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ
มาวินเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่จอมปลวกมีคนมาขอ
ผมเหลือบไปเห็นพอดี นะครับ เห็นรอยรูปแป้ง เห็นรอยรูปแป้งอยู่ตรงนี้
คนเลย บ่ได้เพิ่นมาขอบ่เห็น
ดอกไม้เหี่ยวๆ ประมาณบ่เกินสองสามมื้อแหละเจ้าต่อยนี่ดอกไม้
เอาบ่ อืม
ท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมจอมปลวก เพิ่นมาขอเลข
เดี๋ยวผมส่องให้ดูก่อนนะครับ
เห็นเป็นตัวเลขก็ได้ เห็นบ่
เห็นเห็นเจ้าต่อย
เพิ่นเพิ่นสิให้เพิ่นเห็นเห็นเลยวิน
เห็นอีหลีเด่น
อือฮึ
เห็นหนึ่งเจ็ดห้า มีหนึ่งมีเจ็ดมีห้า แต่ตัวตัวล่างๆคล้ายๆเลขเก้าเดี๋ยว ผมหากิ่งไม้ชี้ให้ดูก่อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้หนึ่ง ตรงนี้เป็นเจ็ด ห้า แล้วก็นี่นี่นี่เก้าตัวนี้นะครับ
มีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดมีเก้าเนาะค่ะ ที่มาวินเพิ่นเห็น
หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้านะครับ แต่ว่าเลขเจ็ดเห็นหลายตัวเลยเจ๊ต่อย
อืมข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม
เลขเจ็ดนี่
เลขห้าก็เห็น
ให้เอฟซี
นะครับ
เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ
สำหรับตัวเลขนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
มาวินเพิ่นเห็นมีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดมีเก้า
หนึ่งเจ็ดห้าเก้า
เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ส่องให้ เอฟซีดู
เดี๋ยวส่องให้เบิ่ง
นะครับ ประมาณนี้นะครับขอให้โชคดีปังๆกันทุกท่านทุกคน
ผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็แคปไว้เด้อ
แคปหน้าจอได้นะครับ ใครที่ดูไม่ทันก็แคปหน้าจอนะครับ โอเคนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูเลขธูปนะครับ ไปดูเลขธูปอยู่
โอเคแล้วค่ะเด้อ
ที่อธิษฐานขอโชค
แต่ว่านี่เนาะค่ะ
โชคลาภน้ำ
นางเพิ่นนำดอกไม้
ปูคนนะครับ
แล้วก็ธูปมาจุดขอลูบแป้งอีหลี อืมสาธุเด้อปู่ คันปู่สิให้เลขอีหลีก็ให้เด้อให้เห็นสามตัวตรงๆเด้อ
เฮ้ยเจ๊ต่อย เลขธูปใหม่ได้สองตัว มีเก้ามีหนึ่งนั่น เอาตรง
ตรงกันก็สนะ
ตรงก็เลขจอมปลวกเลย
เลขธูปไหม้แล้วสองตัวนะ
ตรงกันเลยครับท่านผู้ชม
อืม เลขธูปไหม้แล้วสองตัว กับปู่ขุนศรีนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกัน
ไม่ได้สองตัวนะครับเดี๋ยวตัวที่สามกำลัง กำลังไหม้มาติดๆเลย แต่ที่เห็น ขึ้นมาแล้วสองตัวคือเก้าหนึ่ง
เอฟ ซี เพิ่นลุ้นไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะว่ามาขอโชคขอลาภกับปู่ขุนศรี
นะครับ
ว่าปู่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภตัวใดเนาะค่ะ
อย่าเป่าอย่าเป่า อย่าโอ้ยมีแมงเขาคออย่าเป่าอันนี้แมงเขาคอ กำลังสีเวานี่นะครับ พอแม่เขาข้อผมมาหัน เก้าหนึ่งนะครับ เห็นเก้าหนึ่งขึ้นมาแล้ว
เอา เก้าหนึ่งศูนย์บ่
ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นเลขศูนย์นะครับ ศูนย์หรือสอง
หือ เอา
อืม นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่ใช่เลขศูนย์แน่เลย นะครับ
อืม ไม่ใกล้สิหมดแล้วเนาะค่ะ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหยังเนาะนี่เนาะเอา ลุ้นไปพร้อมๆกันเลย
คือเลขเจ็ดเนาะ คือเลขเจ็ดคือเลขสอง
อืม
นี่เลขตัวนี้เป็นปริศนาอีกแล้วยายต่อย นะครับท่านผู้ชมเลข ตัวนี้เป็นเลขปริศนาแน่เลยครับนี่
อืม เป็นเลขสอง
เป็นคล้ายๆหัวเลขสองแต่ คล้ายๆมาทางเลขเจ็ดนะครับ เป็นเก้าหนึ่งสองหรือเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับ
อืมปริศนาอีกแล้วปู่
ถ้าเป็นเลขเจ็ดตรงกันกับที่จอมปลวกเลยยายต่อย
เออ มาวินเห็นมีอหย่างก็มีหนึ่งมีห้า
มีหนึ่งมีเจ็ดมีห้ามีเก้า
อืม
โอ้ตรงกันครับ
เอาเลขตรงกันไป
ตรงกันครับผม
สาธุเด้
อืม
อปังๆเด้อปู่ขุนศรีลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมี
นี่ครับ เก้าหนึ่งสองหรือเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ตามนั้นนะครับ ก็ให้โชคดี เฮงๆรวยๆกันสุขุสุขคนเด้อครับ
เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสอง หรือว่าเก้าหนึ่งเจ็ดอืมเลขปริศนาอีหลี
เพิ่น เพิ่นสิคัดเลขให้ไปตรงกับเลขเจ็ดอยู่จอมปลวก คือจังสันบ่ฮึ
อืม
นะครับเป็นไปได้นะครับ
ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับท่านผู้ชมในการรับชม
โอเคเนาะค่ะเนาะตามนั้นเนาะค่ะ
โอเคนะครับ ตามนั้นนะครับ
ไปค่ะ นะคะกับการมาขอโชคลาภกับปู่ขุนศรี ปู่เพิ่นก็ให้ได้แล้วเนาะค่ะเนาะเลขธูป วันนี้มาขอเลขธูปอย่างเดียว เฮ้ย โอ้ลมมาอุ้ยลมแห้ง
อีกแล้วลงกระโชว์อีกแล้วเจ๊ต้อย
นะคะท่านผู้ชม
ตอนนี้ท่านผู้ชมก็จะได้กราบลา พ่อปู่ขุนศรีไปแล้วนะครับ ลา เอฟ ซี ทางบ้านไปพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ
อย่าลืมด้วยค่ะท่านผู้ชม
ค่อยมาพบกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ
ศาล
สำหรับวันนี้ก็ให้โชคดีปังๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องทางทางทีมงานด้วยนะครับ
เจ้าพ่อ ประมาณนี้นะคะ
มาวิน Channel ป้าต้อย Channel แล้วก็ ทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมบ่าวแพ็ก Channel น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับท่านจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆเร็วขึ้นนะครับท่านผู้ชม ทุกคลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับโชคดีร่ำรวยปังๆทุกท่านทุกคนกราบลาปูเลยเด้อปูเด้อให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงนะปูเด้อ ขอให้ปูให้โชคลาภเลขงวดนี้เข่าสามโตตรงๆปังๆเด้อปูเด้อ นะครับสำหรับวันนี้ อี พี นี้ก็กราบลา เอฟ ซี ไปเลยนะครับสวัสดีครับ